เน็ตล่มเล่นเน็ตไม่ได้ โทรไม่ได้ แก้แบบนี้กลับมาเล่นต่อได้ทำได้ทุกค่ายมือถือ ล่าสุดครับตอนนี้กระแสมาแรงมากครับสำหรับอินเทอร์เน็ตล่มไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายใดๆก็ตามนะครับ จากที่ผมได้ทำคลิปล่าสุดนะครับ ว่ามีเครือข่ายค่ายหนึ่งนะครับ ก็คือมีการล่มนะ ก็วิธีแก้ก็มีอยู่ในคลิปนั้นนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนครับ ก็มีโอกาสล่มได้ทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยการที่เล่นเน็ตไม่ได้โทรไม่ได้ เราจะต้องมาเข้าใจกันครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วเราจะแก้ได้อย่างไรให้กลับมาเล่นต่อได้นะครับ วิธีในคลิปนี้เนี่ยสามารถทำได้ทุกค่ายมือถือเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็นค่ายมือถือสีไหน ก็สามารถแก้ได้ด้วยวิธีนี้ครับ ปัญหาหลักๆแล้วเนี่ยสำหรับการเล่นเน็ตแล้วโทรออกไม่ได้เนี่ยจะเป็นปัญหาของเครือข่าย อินเทอร์เน็ตนะครับ จะมี 2 ส่วนใหญ่ๆนะครับ เครือข่าย ของไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตหรือเครือข่ายมือถือของค่ายต่างๆนะครับ หลักๆแล้วจะเป็นส่วนของตัวส่งสัญญาณกับตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวส่งสัญญาณเนี่ยก็คือทางค่ายมือถือนะ ผมใช้คำว่าค่ายมือถือเลยแล้วกันนะครับ ก็คือทางค่าย มือถือ ว่าค่ายมือถือนั้นๆนะครับ ส่งสัญญาณออกมายังไง แล้วก็ตัวเรา คือผมใช้คำว่ามือถือเราแล้วกัน มันคือตัวเราแหละ มือถือเรา คอมเรา คอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์เรา คือเป็นส่วนของทางเรา คือตัวรับสัญญาณ นะ ตัวกระจายสัญญาณเนี่ยก็คือทางค่ายมือถือ เขาเป็นคนส่งสัญญาณ ไม่ว่าจะเป็นผ่านเสาผ่านอะไรก็แล้วแต่ที่ทางค่ายนั้นๆเป็นตัวเคลมนะครับ มีการบอกเอาไว้ว่าจะมีการส่งสัญญาณมาให้กับมือถือของเรานะครับ หรือจะเป็นผ่านแบบอินเทอร์เน็ตที่จะเป็นแบบจ่ายรายเดือนหรืออะไรพวกนี้เราเตอร์อะไรพวกนี้ก็จะผ่านสาย ไฟเบอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะค่ายไหนเขาก็จะมีการบอก ออกมาตรงนี้ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง ตรงนี้เนี่ย วิธีการแก้นะครับจะต่างกันนะสำหรับวิธีการแก้ในส่วนแรกส่วนของฝ่ายของทางเราเนี่ยมือถือของเราหรือคอมพิวเตอร์เราเนี่ยเบื้องต้นเลยนะครับ ถ้าเป็นทางเอาคอมก่อนแล้วกัน ถ้าเป็นทางคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ให้คุณทำการปิดเปิดคอมนะครับ ปิดเปิดคอมอาจจะเอาง่ายสุดก่อน ง่ายสุดก็คือตัวอินเทอร์เน็ตที่คุณใช้ต่อไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi แล้วเนี่ยให้คุณลอง ยกเลิกการเชื่อมต่อแล้วต่ออินเทอร์เน็ตตัวนั้นตัวใหม่นะครับ ซึ่งก็ตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ restart คอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ อาจจะเป็นที่ปัญหาของคอมพิวเตอร์คุณอาจจะมีปัญหาในตัวรับสัญญาณของทาง Wi-Fi คอมพิวเตอร์ก็มีปัญหาได้ แต่มันก็เป็นไปได้ยากครับในกรณีแต่มันก็เป็นไปได้นะ อันนี้คือในส่วนของคอมนะ ถ้าในส่วนของมือถือล่ะ มือถือเนี่ยก็จะต้องรีเซ็ตค่ามือถือนะ เพื่อตั้งค่าการรับสัญญาณมือถือของคุณให้สามารถรับสัญญาณได้นะครับ โดย การรับสัญญาณนะครับ จะมีอยู่หลายส่วนนะครับ มือถือเนี่ย ถ้าเป็นมือถือเราจะมีรูปแบบนี้ นะ รูปนี้คือสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็คืออินเทอร์เน็ตของเครื่องซิมที่มาจากซิม นะไม่ว่าคุณจะใช้ซิมค่ายไหน มันก็จะใช้ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่รับ สัญญาณนะครับว่ารับสัญญาณจากทางค่ายมือถือที่ส่งมานะทางค่ายก็จะเป็นตัวส่งสัญญาณมาให้เรา ครับแล้วก็ จะมีอันนี้ เจ้าขีดนี้ชึบ พยายามวาดรูปนะครับ เดี๋ยววาดนี้ให้ดีหน่อย อันนี้คือตัว Wi-Fi นั่นเอง วาด นะ โอเคเนี่ยคือ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi นี่ก็คือเวลาคุณต่ออินเทอร์เน็ตอาจจะต่ออินเทอร์เน็ตบ้านนะครับหรือต่ออินเทอร์เน็ตที่ทำงานของคุณ หรือที่ไหนก็แล้วแต่ที่ใช้ Wi-Fi เนี่ยก็ เป็นในส่วนของตรงนี้นะครับมือถือเราก็จะมีตรงนี้ ก็ให้คุณรีเซ็ตนะครับในส่วนของตรงนี้เลย รีเซ็ต ตรงข้อมูลมือถือปิดและเปิดเน็ตใหม่ รีเซ็ตข้อมูล Wi-Fi ปิดเปิด Wi-Fi ใหม่นะครับต่อ Wi-Fi ยกเลิกการเชื่อมต่อแล้วต่อ Wi-Fi ใหม่ นะครับ แล้วถ้าทำขั้นตอนนี้ไม่ได้ผลเนี่ย ก็ให้ทำในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือให้คุณทำการ เปิดโหมดเครื่องบิน นะมือถือของคุณเนี่ยมันจะมีรูปเครื่องบินอยู่ นะ ก็ให้คุณทำการเปิดโหมดเจ้าเครื่องบิน ของเครื่องมือถือของคุณนะครับ ผมวาดเป็นรูปเครื่องบินแล้วกันประมาณนี้นะครับผม เป็นโหมดเครื่องบินนะครับ ผมใช้คำว่าโหมดเครื่องบินแล้วกันจะได้เห็นภาพ โหมดการบิน ก็คือมันจะเป็นรูปเครื่องบินอ่ะผมวาดเป็นพยายามวาดเป็นรูปเครื่องบินให้เห็นชัดๆแล้วกัน ซึบ ฟุบ ฟุบ ฟุบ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  โหมดเครื่องบินครับอันนี้ก็คือโหมดการบินคุณเปิดโหมดการบินครับเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นการรีเซ็ต อินเทอร์เน็ตของคุณให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ คือตรงนี้เนี่ยเพื่อเป็นการรีเซ็ตตัวรับสัญญาณก็คือมือถือเราเนี่ย ให้สามารถรับสัญญาณได้กรณีที่บางทีเนี่ยคือบางทีพอเปิดเปลี่ยนตรงนี้ปุ๊บแล้วกดเปิดมาเนี่ยมันก็สามารถกลับมาเล่นได้ก็สามารถแก้ได้ด้วยวิธีนี้ได้นะครับคือเปิด ปิดโหมดเครื่องบินแล้วเปิดโหมดเครื่องบินกลับมานะครับ แล้วอีกอันนึงนะครับถ้าเกิดว่าปิดโหมดเครื่องบินเปิดเครื่องบินไม่หายเนี่ยก็ให้ ปิด เปิดเครื่อง ปิดเปิดมือถือนะครับ ปิด เปิด มือถือ ปิดเปิดมือถือ นะ อันนี้ก็คือการปิดเปิดมือถือ หลักๆแล้วเนี่ยฝั่งของเราเนี่ยก็แก้ได้แบบนี้แหละครับที่ทำแล้วได้ผล ก็คือพอถ้าเกิดว่าคุณปิดเปิดเน็ตแล้วมันกลับมาใช้ได้ก็จบ ปิดเปิด Wi-Fi กลับมาใช้ได้ก็จบปิดเปิดโหมดเครื่องบินนะถ้าปิดเปิด Wi-Fi ปิดเปิดเน็ตไม่ได้ผลปิดเปิดโหมดเครื่องบินต่อแล้วมันกลับมาใช้ได้ก็แสดงว่าสำเร็จ แล้วถ้าไม่สำเร็จอีกก็ให้ปิดเปิดมือถือคุณแล้วมันกลับใช้ได้ก็สำเร็จถ้าตรงนี้คุณแก้สำเร็จมันก็จะกลับมาเล่นได้แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นปัญหาที่ค่ายมือถือครับ นะถ้าเป็นอันนี้ปัญหานี้ของฝั่งเรานะครับถ้าเป็นปัญหาฝั่งเราเราแก้ตรงนี้แล้วมันได้ผลจบก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าเป็นปัญหาที่ค่ายมือถือ จะมีหลายส่วนนะครับ หลักๆแล้วนะครับจะเป็นที่สัญญาณ นะกับเป็นที่ซิม ถ้าเป็นที่ซิมตรงนี้เนี่ยค่ายมือถือนะครับซิมคุณอาจจะมีปัญหานะครับก็แต่มันก็เป็นไปได้ยากนะครับซิมมีปัญหาเพราะซิมมันใส่อยู่ตรงนั้นมันไม่ค่อยเสียอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าบางทีซิมทาง ค่ายมือถือเขามีการอัปเดตซิมเป็นรุ่นใหม่แล้ว จากที่ผมได้ศึกษาข้อมูลนะครับคนที่โดนปัญหาตรงนี้กันเนี่ยคือซิมอาจจะเป็นรุ่นเก่าใช้มานานแล้วต้องไปอัปเกรดซิมเป็นรุ่นที่มันเป็น 5G อย่างเงี้ยนะครับเป็นซิมที่มันเป็นรุ่นใหม่หรือถ้าอนาคตมี 6G 7G 8G 9G 10G หรือว่าไปเราก็ต้องเป็นซิมที่เป็นเวอร์ชันรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเพื่อซิมตรงนั้นเนี่ย ให้เราสามารถที่จะรับสัญญาณที่ค่ายมือถือส่งมาให้เราได้นะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือเป็นที่สัญญาณของทางมือถือเลยอาจจะ ถ้าเป็นหน้าฝนอาจจะฝนตกหนักนะครับในพื้นที่หรือด้วยระบบไฟขัดข้องหรือด้วยสัญญาณอะไรของค่ายมือถือเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ที่ค่ายมือถือนั้นๆนะครับจะมีการบอกอาจจะเป็นภัยธรรมชาติเข้ามาช่วงหนึ่งนะครับตัดสัญญาณโดนเมน ทำให้ตัวปล่อยสัญญาณของทางค่ายมือถือนั้นๆเนี่ยมีปัญหาได้ตรงนี้ก็แก้ที่สัญญาณซึ่งถ้าเป็นปัญหาที่สัญญาณผมต้องบอกตรงครับว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจะจบเมื่อไหร่นะบางทีเนี่ยอาจจะ แก้ภายใน1นาทีบางทีเรื่องปัญหาใหญ่หน่อย นะครับก็อาจจะ2 5นาที10นาทีหรืออาจจะครึ่งชั่วโมงหรือเป็นชั่วโมง หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ การที่แก้ปัญหาของแต่ละค่ายมือถือที่ระบบที่เขาจัดการตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยการใช้ การที่ปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันเกิดเนี่ยบางที เราก็ไม่สามารถคาดการณ์อนาคตได้นะวิธีที่จะแนะนำนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย มีมือถืออาจจะมี1เครื่องเดี๋ยวนี้มือถือ1เครื่องใส่ได้2ซิมอยู่แล้วคุณก็แนะนำว่าผมก็แนะนำว่าให้คุณเนี่ยมีถ้าเป็น2ซิมเนี่ยก็เป็นเครือข่ายค่ายสีหนึ่งซิมหนึ่งอีกสีหนึ่งอีกซิมหนึ่งนะครับก็แล้วแต่คุณจะเลือกเลยว่าจะเป็นเครือข่ายไหนนะครับ ก็เอา ที่มันคนละเครือข่ายกันนะครับ มันจะได้เวลาอันนึงดับอีกอันนึงก็ยังใช้ได้อยู่แต่ถ้าดับทั้งหมดเลยอันนี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่แล้วนะครับอันนี้เนี่ยก็คือเป็นปัญหาที่สัญญาณทั้ง2ค่ายเลยหรือ3ค่ายหรือ4ค่ายหรือ5ค่ายหรือไม่ว่าจะอนาคตจะมีกี่ค่ายมือถือนะครับคือมันจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นหลักก็จะเป็น2เรื่องครับเป็นที่เรามือถือเราแก้โดยการปิด เปิดเน็ตปิดเปิด Wi-Fi ปิดเปิดโหมดเครื่องบินปิดเปิดมือถือนะครับแล้วก็ถ้าแก้ที่ทางค่ายมือถือนะก็ให้คุณไปจัดการที่ซิมนะครับแล้วก็จัดการที่สัญญาของค่ายซึ่งสัญญาที่ค่ายก็ติดให้ติดตามนะครับใน Official ทางช่องทางต่างๆถ้ามีคนเล่นเน็ตได้เนี่ยในบ้านของคุณหรือในคนที่อยู่ใกล้เคียงคุณหรือในที่ทำงานหรือในชุมชนหรือในคนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยของคุณเนี่ยก็ให้เขาเปิดแล้วให้ดูข่าวนะครับของทางสัญญาณค่ายมือถือนั้นๆของคุณอาจจะเป็นช่องทาง Facebook หรือบางทีช่องทางโทรก็ได้ก็โทรไปติดต่อของเขานะครับหรือจะเป็น ช่องทาง Twitter X นะฮะ หรือจะเป็นทางช่องทาง Instagram หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเข้าไปดูตรงนี้ต้องเข้าไปดูนะครับตรงเรื่องสัญญาณถ้าเกิดว่ามันไม่ได้คือคุณเห็นว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาโพสต์กันนะครับโพสต์ใน Twitter โพสต์ใน Facebook โพสต์ใน Instagram โพสต์ใน LINE ในกลุ่ม LINE ครอบครัวกลุ่ม LINE ที่ทำงานกลุ่ม LINE เพื่อนกลุ่ม LINE อะไรต่างๆกลุ่ม LINE Open Chat ถ้าเกิดว่ามันเกิดการโพสต์แบบนี้นะครับว่าโอ้ยอินเทอร์เน็ตสัญญาณเล่นไม่ได้คุณเล่นได้ไหมแล้วมีการพูดเยอะๆอย่างเงี้ยสัญญา อันนี้คือเป็นเรื่องเป็นสัญญาณที่ล่มนะครับในที่ที่ ใหญ่ละอาจจะเป็นในระดับ อำเภอชุมชนนะครับจังหวัด หรืออาจจะเป็นภาคเลยนะครับอาจจะล่มที่ภาคบางทีล่มภาคใต้ภาคเหนือใช้ได้บางทีล่มภาคเหนือภาคใต้ใช้ได้บางทีล่มภาคกลางนะครับ บางทีล่มภาคอีสานอย่างเงี้ย บางที อีสานใช้ได้นะครับบางทีกลางใช้ได้บางทีเหนือใช้ได้บางทีมันจะ ไม่บางทีอาจจะล่มทั้งประเทศหรือบางทีอาจจะล่มแค่บางจังหวัดหรือบางทีอาจจะล่มแค่บางภาคนะครับอันนี้ก็ ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับสุดแล้วก็แล้วแต่นะวิธีแก้แนะนำว่าให้แก้แบบที่ผมบอกก่อนเลยคือเช็คที่เครื่องมือถือของเราก่อนว่ารับมือถือที่รับสัญญาณของเราเนี่ยรับสัญญาณได้เต็มที่หรือยังนะครับถ้าไม่มีปัญหาเรื่องมือถือเราไปต่อครับไปดูที่ค่ายนะว่าค่ายเขาเนี่ย สัญญาณเขามีปัญหาหรือเปล่าเสาสัญญาณอะไรมีปัญหาไหมทำให้การส่งสัญญาณมีปัญหาแล้วเขาก็ติดตามครับว่าค่ายจะแจ้งว่าจะแก้ดำเนินการเสร็จเมื่อไหร่แล้วจากนั้นเนี่ยก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติครับเท่านี้เองครับทำได้ทุกค่ายมือถือเลยนะก็วิธีทำแบบนี้ไม่ว่าคุณจะเน็ตล่มเน็ตเล่นไม่ได้เนี่ยก็โทรไม่ได้จริงการโทรก็เหมือนกันนะไม่ว่าการโทรก็เป็นแบบนี้เหมือนกันแต่การโทรเนี่ยให้คุณลองโทรเข้าโทรออกนะครับ คือการโทรมันเช็คง่ายๆนะถ้าโทรไปแล้วมันโทรได้เนี่ยมันก็จะโทรได้ เลยนะครับแต่ถ้าโทรแล้วโทรไม่ได้เนี่ยมันก็จะ ขึ้น อะไรต่างๆมาว่าโทรไม่ได้เนี่ยมันอาจจะบอกว่าไม่ลงทะเบียนในเครือข่ายถ้าอย่างเงี้ยคือโทรไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าลงทะเบียนมันโทรได้ก็คือจะกดปุ๊บมันก็สามารถโทรได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยถ้ามันขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าบางทีมันขึ้นไม่ลงทะเบียนในเครือข่ายซึ่งโทรไม่ได้ก็รอสัญญาณทางค่ายเขาแก้มานะเมื่อเขาแก้แล้วเนี่ย มันก็จะสามารถกลับมาโทรได้ตามปกตินะครับ นี่ก็คือการแก้ที่ บอกท่านนะครับ แก้ตามนี้ครับ และคุณจะกลับมาเล่นเน็ตได้ทำได้ทุกค่ายมือถือเลยครับ โอเค นี่คือข้อมูลสำคัญครับ ล่าสุด ด่วนมากๆครับที่ฝากกับทุกท่านนะสำหรับคนที่เจอปัญหานี้ลองแก้ตามนี้ดูครับ มีปัญหาอะไรก็พิมพ์มาบอกกันนะครับ เราจะช่วยกันให้ทุกคนเนี่ยได้กลับมาเล่นอินเทอร์เน็ตได้ อย่างที่เป็นแล้วก็เล่นกลับมาเล่นได้แรงกว่าเดิมดีกว่าเดิมครับ